แปดตรงมันเนี่ยเห็นปะแปดตรงมันเนี่ยขึ้นมันเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
เขาดูใครๆก็ว่าหกสามมั่งเก้าสามมั่งแต่เนี่ยเขาดูเป็นแปดสาม
ดูไม่ออกดูไม่ออกรู้แต่ว่าสาม
มันมันตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะย่าย่าดูเนี่ย หัวเนี่ยเห็นปะหัวเนี่ยมามามันเนี่ย
เออเออเอออันนี้ก็เป็นเลขกลมว่ะแล้วจะมองเออเออ
เนี่ยออกมานี่เห็นปะ
เออเออเนี่ยใช่
เห็นไหม
เขาตีกันทั้งหลายคนก็ยังไม่ถูกกันเลย
แล้วข้างหน้ามันจะมาตรงได้ไงสองสี่สี่อ่ะ
อ่าคนดวงมันจะฟุก
เนี่ยข้างหน้าคนดวงมันจะถูกไง
อันนี้มะเขือมะเขือแก่
แล้วเกิด
มะเขือที่เขาเอาไว้ใต้โลงไงพี่ที่เขาเสี่ยงทาย
มะเขือที่ไว้ ไว้ใต้โลงมะ
อืม
กัดปากนะ ไอ้ลูกว่าใครปะวะ ปากใครก็ไม่สนใจเว้ย
อืมโอ้นี่นะ ตอน
ลางมาไทยกูหน่อยได้พี่พันธุ์แกได้หนูจะทายถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่งวันหน้าหนูได้
เออเออเออ
ได้หนูจะถือ
ไปเถอะ
ฮะ โหเห็นเลขที่ไหนล่ะอ๋อเห็นเลย
ไม่มีละ
เมื่อคืนมีคนถูกตี
ที่ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนมาครับ
วัดแค
วัดแคนี่คือที่
วัดแคทราย
อยู่ที่ตำบลอ่างทองเนี่ยนะ
ตำบลคูบัว
ภูบัว
ครับ
ตอนนั้นไปทำอะไรครับถึงได้มา
ไปเป็นพิธีกรทางส่งให้กับงานศพ
อ๋อ แล้วทำไมถึงซื้อเลขนี้อ่ะ
ก็เขาทำมะเขืออะไรไว้ที่ใต้โลงคนตายอ่ะ
ครับ
เวลาวันจะเผาเขาเอามะเขือมาพามเป็นสามแปดก็เลยซื้อ
อ๋อ สามแปดนี่แล้วแล้วคนในงานเขาไม่ถูกกันหมดเหรอ
ก็คิดว่าน่าจะถูกเพราะเขาก็เห็นกันหลายคนก็ยืนวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ว่า
เดี๋ยวครับ
สามแปดแปดสามอย่างเงี้ย
ครับ เราก็เลยไปซื้อเลขท้าย
เลขท้ายสามแปดแปดสามอ่า
แปด สามแปด อ๋อ
ถือสามแปดมาด้วยถือแปดสามมาด้วย
อ๋อก็ซื้อมาสองใบ
ครับผม
เขาจะเอาหลายใบแต่ทีนี้มันมีแค่สองใบ
เอาเหรอ
เขาบอกว่าแปดสามมีเท่าไรเอาหมด
แล้วแล้วมันมันตรงกับบ้านเลขที่ด้วยไง
บ้านเลขที่สิบแปดทับสามเขาก็เลยว่าแปดสามอ่ะ
ว่ามันตรงก็เลยเล่นตรงนี้
เขาชอบอยู่แล้ว
ครับแล้วเรามารู้ตอนไหนว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็พอหวยออกมาก็ไม่ไม่รู้ว่าจะถูกทีนี้ลูกน้องบอกว่าเอามาเปิดดูลูกน้องกับพวกน้องๆเขาว่า
ก็ไม่รู้
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ว่าเราก็ไม่เชื่อ
ครับ
พอมาดูจริงๆปุ๊บอ่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดีใจไหมครับตอนนั้นพอ
จริงๆ ก็เฉยๆแต่ใจมันเต้นเท่านั้นเอง
เอาใจเต้นกะว่ารวยแล้วเนาะ ได้
<laughs>
เราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับเงินที่ได้มาเนี่ย
ก็เอาไปใช้หนี้ก่อนขั้นแรก
ก็ใช้หนี้แล้วก็ จะเอา
ก็จะกะจะปลูกบ้านสักหลัง
ครับ
เอาไป เข้าธนาคารให้กับลูก
ครับ
อันดับแรกก็ต้องใช้หนี้แล้วก็ ให้กับลูก
ครับ
แล้วก็แบ่งให้กับน้องๆเป็นบางส่วน
ก่อนหน้านี้เราทำอาชีพอะไรครับ
แล้วก็ทำบุญ
เป็นช่าง
เป็นช่าง
ซ่อมรถ
ซ่อมรถ
ครับผม
พอถูกรางวัลนี้เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับดีใจชื้นขึ้นไหมว่าเออต่อไปนี้เราจะมีเงินแล้วอะไรเงี้ย
ก็มีใจชื้นขึ้นว่าเรามีตังอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ใจชื้น